องค์การบริหารส่วนตำบลเปลี่ยน พัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน ยกมาตรฐานคุณภาพชีวิต ส่งเสริมเศรษฐกิจชุมชน บริหารจัดการโปร่งใส ตรวจสอบได้ ตำบลเปลี่ยนเป็นตำบลหนึ่งของอำเภอสิชล จังหวัดนครศรีธรรมราช มีพื้นที่ในเขตการปกครองจำนวน 61.822 ตารางกิโลเมตร หรือประมาณ 38,638.75 ไร่ ทิศเหนือจดตำบลเทพราช และตำบลเสาเภา อำเภอสิชล ทิศใต้จดตำบลตลิ่งชัน และตำบลกลาย อำเภอท่าศาลา ทิศตะวันตก จดตำบลเทพราช อำเภอสิชล และตำบลตลิ่งชัน อำเภอท่าศาลา ทิศตะวันออก จดตำบลเสาเภา อำเภอสิชล และตำบลกลาย อำเภอท่าศาลา มีประชากรอาศัย 7,624 คน รวม 1,878 ครัวเรือน มีหมู่บ้านในเขตพื้นที่จำนวน 14 หมู่บ้าน ลักษณะพื้นที่ตำบลเปลี่ยน มีทั้งบริเวณที่เป็นแนวเทือกเขา พื้นที่ราบ และพื้นที่ราบลุ่ม ประชาชนในพื้นที่ประกอบอาชีพเกษตรกร ปลูกผลไม้ เช่น เงาะ มังคุด ทุเรียน พืชเศรษฐกิจ เช่น ยางพารา ปาล์มน้ำมัน ยาเส้น รวมทั้งการเลี้ยงสัตว์ และการทำประมง องค์การบริหารส่วนตำบลเปลี่ยน นายจิรวัฒน์ สมจิต นายกองค์การบริหารส่วนตำบลเปลี่ยน นายกฤษ สมวงศ์ รองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเปลี่ยน นายชำนาญ พิชัยฤกษ์ เลขานุการนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเปลี่ยน สภาองค์การบริหารส่วนตำบลเปลี่ยน หัวหน้าส่วนราชการ องค์การบริหารส่วนตำบลเปลี่ยน มุ่งเน้นการพัฒนาด้านต่างๆ โดยดำเนินการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน ด้านการคมนาคม การไฟฟ้า แหล่งน้ำ เพื่อตอบสนองความต้องการของประชาชน ให้ได้รับความสะดวก ความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน ทั้งยังได้ร่วมต้อนรับพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา สมัยดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี ครั้งมาตรวจเยี่ยมรับฟังปัญหาอุทกภัย ณ อาวาโย หมู่ที่ 7 พัฒนาและส่งเสริมอาชีพ โดยการส่งเสริมกลุ่มอาชีพและยกระดับรายได้ ทั้งยังมีการเปิดศูนย์การเรียนรู้ การแปรรูปสมุนไพรยาเส้น โมเดลต้นแบบชุมชนเปลี่ยน ณ กลุ่มพัฒนาอาชีพสมุนไพรยาเส้นบ้านเขาทราย ยกระดับเศรษฐกิจฐานราก เพื่อให้ชุมชนสามารถเติบโตได้อย่างยั่งยืน โดยกระทรวงอุตสาหกรรม พัฒนาสังคมและคุณภาพชีวิต ส่งเสริมสนับสนุนการจัดสวัสดิการสังคม การสังคมสงเคราะห์ พัฒนาคุณภาพชีวิต เด็ก สตรี ผู้สูงอายุ คนพิการ และผู้ด้อยโอกาส ส่งเสริมอาชีพ การเสริมสร้างทักษะชีวิตสำหรับเด็กและเยาวชน ส่งเสริมสนับสนุนด้านการสาธารณสุขให้แก่ประชาชนทุกช่วงวัย พร้อมทั้งให้การสนับสนุนและขับเคลื่อนงานศูนย์พัฒนาครอบครัวในชุมชน เพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหาให้แก่ครอบครัวในชุมชน พัฒนาด้านการศึกษา ศาสนา และวัฒนธรรม องค์การบริหารส่วนตำบลเปลี่ยน ให้การส่งเสริมสนับสนุนด้านการศึกษา สถานศึกษาในเขตพื้นที่ตำบลเปลี่ยน และมีศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก องค์การบริหารส่วนตำบลเปลี่ยน เป็นสถานศึกษาในสังกัด โดยมุ่งเน้นส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน ทั้งทางด้านอารมณ์ สังคม และสติปัญญา ผ่านการเรียนการสอนและมีส่วนร่วมในกิจกรรมต่างๆ ส่งเสริมด้านประเพณี ศาสนา วัฒนธรรม และนันทนาการที่หลากหลาย โดยมุ่งเน้นการมีส่วนร่วมของประชาชน ส่งเสริมด้านสิ่งแวดล้อม ดำเนินกิจกรรมด้านการดูแลรักษาสิ่งแวดล้อม อาสาสมัครท้องถิ่นรักโลก โครงการธนาคารขยะชุมชนตำบลเปลี่ยน โครงการขุดหลุมขยะเปียกประจำครัวเรือน ด้านการบรรเทาสาธารณภัย ในการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยขององค์การบริหารส่วนตำบลเปลี่ยน จะดำเนินการอย่างครบวงจรตามวัฏจักรของสาธารณภัยในการปฏิบัติการเชิงรุก ซึ่งจะเป็นการป้องกันและลดผลกระทบ โดยมีการเตรียมความพร้อม การจัดการในภาวะฉุกเฉิน และการเข้าถึงพื้นที่ของผู้ประสบภัย เพื่อช่วยเหลือพี่น้องประชาชนอย่างทันท่วงที